รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อิชิตันบ้านทุ่งครับ คลิปนี้ผมอยู่ที่ ไร่วานอนนะครับ เป็นไร่เป็นทุ่งทานตะวันนะครับ อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับ บอกตรงๆครับ ตามหายากมากครับที่นี่ ยากเพราะอะไรครับ โดนสิริหลอกอีกแล้วครับ ให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปมั่วเลยนะครับ ถ้าเกิดมาเที่ยวกันจริง ๆนะครับ เข้าเข้าเข้าเขตนี้แล้วอ่ะ ให้ถามคนในพื้นที่ดีกว่านะครับ อาจจะเป็นทางลัดทางที่ใกล้กว่า เพราะถ้า เดินทางตามแมปที่เขาระบุไว้จะไปตามเส้นทางหลักเกินไปนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมครับ ความสวยงามของที่นี่มีอะไรกันบ้างครับ ที่นี่ฝูงลิงเยอะมากเลยครับท่านผู้ชม ลิงเยอะมากๆเลย ตั้งแต่ทางเข้ามา ก็จะมีลิงตัวนี้ครับเนี่ยมาดูตรงนี้เลย นี่ แวบใกล้ๆครับตากล้องมาใกล้ๆเลยเร็วๆด้วยนี่ อะไรของเขาเนี่ยครับเนี่ย โอ้โหไอจูลิงครับ ใหญ่กว่าไอจูผมอีกครับโอ้ยดูลิงยักษ์สิ บรรพบุรุษลิงเลยนะครับ นี่ ตัวโตๆทั้งนั้นเลยนะครับ คือเรามานี่ก็ถือว่าสายแล้วนะครับ และทานตะวันก็ ช่วงนี้ก็ ถือว่า แก่ล่วงโรยบ้างแล้วครับ เพราะว่า ถือว่านานแล้วแหละครับ ครับสำหรับค่าเข้าชมนะครับสำหรับค่าเข้าชม ไอ้ไร่วานอนเนี่ยนะครับ ผู้ใหญ่ก็ยี่สิบบาทครับ ก็ถือว่า ถ้ามาช่วงนี้นะครับ ดอกเอ่อทานตะวันเราเนี่ยมันก็จะร่วงโรยไปแล้วครับ ไฮไลท์หลักๆสำคัญสำคัญนะครับไม่ได้อยู่ที่ทุ่งทานตะวันนะครับก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับอ่างเก็บน้ำซับเหล็กนะครับซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำที่กว้างมากๆเลยครับท่านผู้ชมแล้วก็สวยงามมากๆเดี๋ยวหลังจากเที่ยวทุ่งทานตะวันนี้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศ ข้างๆนะครับอยู่ติดๆกันเนี่ยนะครับฝั่งข้ามถนนนี่แหละอ่าเป็นอ่างเก็บน้ำแล้วก็จะมีจุดชมวิวซึ่งห่างจากที่นี่ไปประมาณ อ่าเกือบสองกิโลนะครับอยู่บนภูเขานะครับเดี๋ยวชมบรรยากาศทุ่งทานตะวันไปก่อนนะครับ ฉากหลังของทุ่งทานตะวันนะครับเนี่ยจะเป็นภูเขาที่สวยงามมากเลยครับท่านผู้ชม นี่จะเป็นภูเขาแบบนี้เลย นะครับ ถ้าหากเราเรามา ก่อนหน้านี้สักอาทิตย์สองอาทิตย์ ผมว่าดอกเขายังสวยอยู่นะครับ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวทุ่งทานตะวันก็ถือว่าน้อยนะครับเพราะจุดหลักๆเขาจะมาโฟกัสนั่งกินอาหารกันที่แพ ที่อ่างเก็บน้ำซะมากกว่านะครับช่วงเช้าๆเขาจะมาเที่ยว แล้วอีกอย่างทานตะวันก็ ไม่ค่อยมากนะครับเพราะว่าเริ่มแก่แห้งลงแล้วนะครับ ก็จะเหลือเพียงบางส่วนบางฝั่งนั่นเองนะครับที่ยังมีดอกให้เราได้ดูบ้างในช่วงนี้นะครับ ส่วนนักท่องเที่ยวนะครับที่คิดจะมาเที่ยวที่นี่ผมแนะนำอีกอย่างนะครับควรจะ นำร่มมาด้วยนะครับเพราะว่าแดดร้อนมากเลยครับ และอีกอย่างไม่ค่อยจะมีร่มให้หลบสักเท่าไหร่ ต้นทานตะวันก็ ไม่พอที่จะเป็นร่มให้เราได้หลบร่มบ้างนะครับ ส่วนภูเขาด้านหลังโน้นนะที่เห็นตั้งโดตั้งเดอยู่นะครับ ใครที่เคยมาเที่ยวที่นี่ครับ คอมเมนต์มาบอกทีว่าเขาเรียกภูเขาอะไรนะครับ ส่วนด้านหน้านี้นะครับก็จะเป็น พญาวานรว่างั้นเถอะครับ มี มีลิงตัวใหญ่ๆเยอะแยะมากมายเลยครับไม่ว่าจะด้านหน้าด้านหลังนี่เป็นส่วนของด้านหน้านะครับ ดูทำท่าทำหน้ากันแปลกๆนะครับ ไม่รู้นั่งคิดนั่งงงอะไรอยู่เลย ก็เป็นสีสันนะครับในการท่องเที่ยว คือเขาจะตั้งแท่นปูนไว้ปูนไว้เลยครับ จะเป็นเอกลักษณ์เมืองลิงนะครับนะเมืองลิงคือลพบุรี ผมสังเกตเห็นอะไรบางอย่างครับเนี่ยอยู่ในปากของลิง เดี๋ยวจะเข้าไปดูใกล้ๆนะครับว่าคืออะไร นี่นะครับไม่รู้ใครเอากล้วยนะครับให้ลิงกินครับ สงสัยกลัวลิงจะหิวนะครับ มาครับท่านผู้ชมครับมาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับตอนนี้ผมนั่งอยู่บนแพนะครับเป็นแพเอ่อเป็น ที่สำหรับ ทานอาหารนะครับคือเราสามารถสั่งอาหารมาทานบนแพได้นะครับ คือตรงนี้จะเขาเรียกว่าอ่างเก็บน้ำซับเหล็กนะครับ ก็ดูคลื่นทะเลสิครับไม่ใช่คลื่นทะเลสิครับมันเป็นคลื่นของน้ำนะครับที่ซัดเข้าหาฝั่งเหมือนทะเลเลยครับบรรยากาศดีมากลมเย็นมากๆเลยครับ นี่ครับจะเป็นแพนะครับสำหรับเราเดินเข้ามาสั่งอาหารเขาจะเอามาส่งให้เราถึงที่เลยนะครับ ราคาก็ไม่แพงอย่างที่คิดครับสามารถจับต้องได้เลยครับราคา คือผมได้ไปสอบถามแม่ค้านะครับว่าช่วงเย็นๆนะครับเขาจะมีเจ็ตสกีนะครับไว้ให้เช่าสำหรับขี่รอบๆบริเวณนี่นะครับรอบๆอ่างเก็บน้ำเนี่ยนะครับ ส่วนเรื่องกฎระเบียบนะครับเขาก็จะเขียนติดป้ายไว้เลยนะครับว่าถ้านำเครื่องดื่มเข้ามาทานในร้านก็จะมีค่าเปิดห้าสิบบาทถึงหนึ่งร้อยบาทด้วยนะครับ แล้วอีกอย่างนะครับถ้าขี่รถผ่านมาเส้นนี้นะครับถ้าเห็นพ่อค้าแม่ค้านั่งห้อยขากวักมือเรียกอย่าตกใจนะครับเห็นไหมครับเขาจะนั่งกวักเรียก ลูกค้าเข้าไปนั่งกินอาหารที่แพของเขา มาครับทุกคนถึงเวลาเราต้องปีนป่ายกันบ้างแล้วครับนี่เป็นภูซับเหล็กนะครับเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดนะครับ ค่าบริการก็จะมีรถยนต์สิบบาทมอเตอร์ไซค์ห้าบาทนะครับก็จะมีห้องน้ำเตรียมให้เราด้วย จุดชมวิวมีความสูงขึ้นไปสามร้อยเมตรนะครับแล้วเราจะเดินปีนป่ายเส้นทางแบบนี้แหละครับ ครับนี่ก็จะเป็นเส้นทางนะครับ ไปยังจุดชมวิว ก็จะเป็นทางเดินครับ เห็นป้ายเขาบอกไว้ว่าสามร้อยเมตรครับเดินขึ้นแบบนี้แหละ สามร้อยเมตรนี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ซึ่งเราจะเห็นวิวนะครับเอ๊ะ มีทางแยกสองทางครับ ไม่รู้ไปทางไหนเนี่ย หรือว่าไปได้ทั้งสองทาง ไปทางนี้แล้วกันครับ ขวาร้ายซ้ายดี ไป มีเส้นทางแยกเยอะมากมายนะครับแต่ไม่มีป้ายบอกที่ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทางนี้ดีกว่า เส้นทางลาดชันน้อย โอ้ผมคิดว่านะครับ ถ้าหากว่าชันมากมันก็จะถึงเร็ว นะครับถ้าชันน้อยมันก็ต้องโค้งหน่อย นี่ลาดชันน้อยเดี๋ยวผมจะขึ้นทางนี้ รู้สึกว่ามีรอยเท้าเดิน รอยเท้านักท่องเที่ยวมา เมื่อกี้ก็มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็ขึ้นมากันนะครับ นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่มาเที่ยว ก็เนี่ยโอ้ นี่ไงเขาจะมาเชื่อมต่อกันทั้งหมดเลยครับ ไอเส้นทางแยกต่างๆอ่ะ หลังจากไปเที่ยว ที่ทุ่งทานตะวันนะครับ เราก็มาที่อ่างเก็บน้ำซับเหล็ก แล้วเราก็มาต่อที่ จุดชมวิวนะครับ โอ้คดโค้งมากเลย นะ เส้นทางคดโค้งถ้าใครไม่อยากคดโค้งก็นี่นะครับทางลัด สงสัยจะลูดลงแล้วมั้งครับเนี่ย โอ้โหใกล้จะได้เห็นวิวที่สวยแล้วครับ อดใจรอสักนิดนะครับ คลิปนี้เรามานะครับก็ไม่ได้มีจุดมุ่งหมายอะไรที่ลงตัวมากมายนะครับก็พยายาม search เข้าหาใน Google หรือส่องดูใน YouTube บ้างครับ ว่าตำแหน่งที่ตั้งตรงไหน ถ้าเป็นเชื่อสิริมากเกินไปก็หลงทางได้เหมือนกันนะครับ เราต้องถามคนในพื้นที่ให้ชัดเจน มันอาจจะมีทางลัดที่ใกล้กว่านะครับ ยังไม่ถึงนะครับทุกคน เหลืออีกประมาณสักห้าร้อยโค้งแหละ แต่ก็จะให้ดูวิว ก่อนจะถึง จุดสูงสุดนะครับ ด้านหน้านี้จะเป็นเส้นทางที่จะไป วิ่งไปสู่ถนนสระบุรีลมสักนะครับหรือกรุงเทพลมสัก สักครู่เดินผ่านนักท่องเที่ยวนะครับ เขาบอกอีกหน่อยเดียวจะถึงแล้วครับ เหมือนจะถึงจริงๆแล้วครับตอนนี้ เจอนักท่องเที่ยวแล้วครับทุกคน แสดงว่าถึงแล้วครับ โน่นเนี่ยครับข้างหน้านะครับมองเห็นอ่างเก็บน้ำแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศสวยๆงามๆกันครับ ด้านบนเนี่ยเขามีจุดกางเต็นท์ให้ด้วยนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนี่มีห่อข้าวห่อปลามากินด้วย เดี๋ยวขอกินสักห่อได้ไหมเนี่ย ครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับของจุดชมวิว ภูซับเหล็กนะครับเนี่ยมองไปด้านหน้าครับเห็นเป็นอ่าอ่างเก็บน้ำนะครับ ซับเหล็ก แล้วก็ทิวยอดเขาที่สวยงามถ้ามองจากตาเปล่าจะสวยมากๆเลยนะครับนี่เรามองผ่านกล้องอาจจะ ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ เนี่ยต้นไม้เขาก็จะถากถางตกแต่งให้สวยงามนะครับผูกเปนอนได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีจุดกลางเต็นท์อยู่ด้านข้างๆนี่แหละครับ นักท่องเที่ยวที่ขึ้นมาก็ระมัดระวังด้วยนะครับอาจจะพลัดตกลงไปได้ ครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็มามาถึงจุดสูงสุดนะครับของจุดชมวิวแล้วนะครับ ก็สามารถถ่ายรูปได้ สองร้อยเจ็ดสิบองศาได้ครับตอนนี้ เพราะว่า ถ้ามองไปด้านทางทิศตะวันตกก็อาจจะ ติดต้นไม้หน่อยนะครับ เราจะมองเห็นภูเขาลูกนู้นครับ ที่เราไปถ่ายทุ่งทานตะวันนะครับ ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำครับซับเหล็กนะครับ ซึ่งมี เนื้อที่กว้างขวางมากครับนู่นข้างหน้ามีเกาะด้วยนะทุกคน มีเกาะด้วย มีพื้นที่ยาวออกไปครับมีเกาะอีกสองเกาะตรงนี้ครับ กินระยะ ไปเยอะเหมือนกันครับไปไกลเหมือนกัน เป็นจุดชมวิวที่สวยนะครับ เพราะว่าฉากหลังหรือมองมาด้านหน้านะครับจะเห็นเป็นภูเขา เป็นหน่อๆขึ้นมาครับไม่รู้เขาเรียกว่าเขาอะไรนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาดูบรรยากาศตอนขาลงบ้างนะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังครับเบรกอย่างเดียวครับจะปวดหัวเข่าซะหน่อยแล้วครับ ตอนลงเราจะลงพร้อมกับกลุ่มนักท่องเที่ยวนะครับ นี่เป็นนักท่องเที่ยวท่องเที่ยวจากอินโดนีเซียนะครับ จากที่สอบถามพูดคุยกัน ผมก็พูดภาษาอินโดนีเซียนิดได้นิดนิดหน่อยนะครับ ก็ถามเขาว่ามาเตสายเขาบอกอย่างนี้ครับ เขาก็บอกว่ามาจากอินโดนีเซียนะครับ นี่กลุ่มสาวๆอินโดนีเซียครับน่ารักผิวขาวน่ารักเลยนะครับ ครับวันนี้ผมอิชิตันบ้านทุ่งนะครับ ก็ถือว่าได้พามาท่องเที่ยวสามจุดใหญ่ๆนะครับ ก็จะเป็น ทุ่งทานตะวันนะครับ อ่างเก็บน้ำซับเหล็กแล้วก็ขึ้นมาบนภูซับเหล็กนะครับ ซึ่งเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดเลยครับ เท่าที่ผมเคยสัมผัสมานะครับ เพราะว่ามันสามารถมองเห็นได้เกือบสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับ มันเป็นระยะทางที่ ไกลนะครับ ผมจำ ผมไม่คิดว่าตัวเองจะสามารถเดินทางมาไกลได้ขนาดนี้ครับอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีเลยนะครับ ส่วนมากก็จะเดินทางอยู่ในระยะเวลาเอ่อระยะหนึ่งร้อยกิโล ก็นี่ก็คงจะไกลกว่าร้อยกิโลแล้วครับ ก็พยายามดันด้นมานะครับ หลงทางบ้าง ถามชาวบ้านมาบ้างครับ ก็ได้เห็นวิวที่สวยนะครับ สถานที่ที่สวยแปลกๆเป็นครั้งแรกด้วยครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอิชิตันบ้านทุ่ง พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ